สวัสดีครับผมสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดี FC ที่ติดตามช่างด้วยนะครับ วันนี้จะเป็นรถขายกับข้าวนะครับ รูปแบบโดยรวมรถขายกับข้าวมาดูกันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นรถที่ลูกค้าออกแบบด้วยตัวเองนะครับแต่สไตล์ทางร้านก็จะประมาณนี้ การต่อเติมการเพิ่มเติมอะไรพวกนี้นะครับจะ ลูกค้าจะเป็นคนคิดออกแบบเองนะครับ รายละเอียดเราก็มาคุยกันที่ร้านนะครับ จะประมาณนี้เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆอยากให้ลูกค้ามาคุยกับช่างที่ร้านนะครับจะได้เข้าใจกัน ชอบแบบไหนอยากได้แบบไหนนะครับคุยกับช่างได้เลยที่ร้านนะครับ เพราะรถพ่วงข้างจะไม่ใช่ของช่างนะครับจะเป็นของลูกค้า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับลูกค้าต้องมาคุยรายละเอียดกับช่างที่ร้านอยากได้แบบไหนสั่งมาได้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดต่างๆนะครับของรถคันนี้นะครับ ล้อแม็กเราให้จัดให้อยู่แล้วนะครับล้อแม็กเราจัดให้ทุกคันโช้ค1คู่ส่วนคันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมาอีก1คู่นะครับข้างนอก1นะครับข้างในจะมีอีก1นะครับประมาณนี้นะครับ4ตัว แล้วก็โช้คตัวนี้ก็จะมีด้านท้ายด้วยนะครับ เสริมเพื่อรับน้ำหนักนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับด้านท้ายตัวนี้จะเป็นรถกับข้าวนะครับลูกค้าจะ ใส่ลังโฟมนะครับใบแช่กุ้งปลาหมึกอาหารทะเลนะครับประมาณนี้เลย แล้วก็ส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ใส่ลังโฟมอันนี้จะเป็นส่วนของหมูนะครับประมาณนี้นะครับอีกลังหนึ่งนะครับ ด้านข้างเราก็จะมีตะขอให้ลูกค้าได้ห้อยผัก สดนะครับประมาณนี้เลย แขวนถุงผักสดนะครับประมาณนี้นะครับปรับขึ้นลงได้ส่วนด้านบนนะครับด้านบนเราก็จะจัดให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับประมาณนี้นะครับ ใต้หลังคา ห้อยของนะครับ จัดเต็มนะครับประมาณนี้เลย อันนี้ลูกค้าก็เป็นคนสั่งผมทำนะครับ ต้องการแบบไหน ชอบไอเดียแบบไหนมาคุยกันดูนะครับอันนี้ลูกค้าสั่งเป็น2แถวนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็ด้านท้ายก็จะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนผ้าใบกันศาสตร์นะครับผ้าใบกันศาสตร์ในราคาเริ่มต้นนี้ช่างจะมีให้1ข้างนะครับ ลูกค้าสั่งเอาไว้ด้านท้ายเขาไม่ได้ต่อเติมเพิ่มนะครับ เขาเอาแค่ของที่ช่างแถมให้นะครับกันศาสตร์ด้านท้ายแค่นั้นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ รถจะห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับผม โครงสร้างจะเป็นเหล็กแป๊บน้ำนะครับแป๊บขาวนะครับเคลือบกาวไนท์นะครับ รูปแบบโดยรวมอันนี้ก็คือชุดการติดตั้งนะครับติดตั้งศูนย์ ด้านในตัวรถนะครับด้านในตัวรถเราก็มีห้องเก็บของให้อีกนะครับ พื้นที่ไม่เสียเปล่านะครับประมาณนี้เลยห่อหุ้มด้วยแผ่นสแตนเลสปูพื้นด้วยแผ่นสแตนเลสนะครับ ส่วนด้านตัวรถตัวนี้นะครับเขาจะเอาไว้วางตะกร้านะครับตะกร้าใส่ผักใส่อะไรเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้ ความกว้างของตัวรถนะครับลูกค้า ความกว้างของตัวรถจะ80เซนนะครับ80เซนนะครับความกว้างของตัวรถ ส่วนความยาวนะครับความยาว1.14 เมตรนะครับความยาว1.14 เมตร แบบนี้เลยนะครับรถขายกับข้าว รูปแบบโดยรวมประมาณนี้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ โทรมาได้เลยนะครับร้านผมอยู่ที่อำเภอบางพลีนะครับสมุทรปราการ สนใจแบบไหนจะขายอะไรนะครับ ลองคิดดูนะครับ อาชีพไหนจะเหมาะกับลูกค้านะครับถนัดแบบไหนเลือกแบบนั้นนะครับ หลายคนนะครับที่ออกจากงานมาแล้วมาขายของแล้วรวยเลยนะครับ ส่วนเจ้านี้นะครับดูเจ้านี้เขาก็ทำงานโรงงานปกตินะครับ ช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดเขาก็ออกมา ขายของเลยตัดสินใจขายผักผลไม้นี่แหละครับประมาณนี้ ทุกวันนี้เขามาเอารถกับผม6คันแล้วนะครับ เขามาเอารถกับผม6คันนี่คันที่6นะครับ จากจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับทุกวันนี้เขามี คนงานมาช่วยขายแล้วนะครับ เขาหาคนมาช่วยขายได้พูดง่ายๆก็คล้ายๆกับแฟรนไชส์นะครับแต่อันนี้เขาธุรกิจเล็กๆนะครับแต่ยิ่งใหญ่มาก ประมาณนี้เลยนะครับรถขายกับข้าว สำหรับท่านใดที่กำลังลังเลนะครับก็ดูแบบเรื่อยๆนะครับ จุดเริ่มต้นเล็กๆอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของลูกค้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ รถ ขายกับข้าวผักสดผลไม้นะครับเนื้อหมูกุ้งปลาหมึกนะครับ ชอบแบบไหนรายละเอียดเรามาคุยกันที่ร้านนะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันจะเป็นของลูกค้านะครับไม่ใช่ของทางร้าน เพราะฉะนั้นแล้ว ลูกค้าต้องเป็นคนออกแบบด้วยตัวเองนะครับ รายละเอียดเรามาคุยกันดูนะครับ ลองมาปรึกษาช่างดูก็ได้นะครับผมจะขายแบบนี้อย่างนี้ ต้องการแบบนี้ พอจะทำให้ผมได้ไหมประมาณนี้นะครับ รูปแบบโดยรวมประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เรื่องราคาของคันนี้นะครับ คันนี้ราคาเริ่มต้น 12,900 บาทเท่านั้นเองนะครับ ลูกค้าฟังดูดีๆนะครับ ราคาเริ่มต้น 12,900 บาทนะครับ ลูกค้าเจ้านี้สั่งแค่เพิ่มโช้คขึ้นมานะครับ แล้วก็ชั้นด้านหน้านะครับ โช้ค900 บาทนะครับ ชั้นด้านหน้า 500 บาทนะครับ จาก 12,900 บาทกลายเป็น 14,400 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือไม่ก็ลูกค้าก็ ดูคลิปไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้เลย โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ